สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand จ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่ง Thailand จ้า วันนี้เฮามาเบิ่งอันรถร้อยเกี่ยวข้าวโพดนะคะ ยันมาร้อยแปดยันมา วาย เอส หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เกี่ยวข้าวโพดอยู่ที่ครบุรี เป็นข้าวโพดน้ำหยดนะคะ พื้นที่แถวนี้เหมาะกับรถเล็กนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวโพดน้ำหยดนะมันเป็นข้าวโพดแปลงเล็กๆ ระยะร่องมันสั้นนะคะ เหมาะกับรถเล็กมากกว่า แต่ว่าข้าวโพดนะ งามแห้งพี่น้องเอ้ยก็อยากพาก ดู ฝักหนึ่งฝักหนึ่ง ข้าวโพดงามอีหลี ทำไมครับคุณรู้สึกยังไงครับ เกี่ยวบ่ได้ครับ โอ้เกือบเหงาทุเรียนจน อันนั้นก็ทุเรียน ทุเรียนในแปลงข้าวโพด มันพื้นที่มันเหมาะกับรถเล็ก เป็นข้าวโพดน้ำหยดมัน ระยะร่องมันสั้น เดี๋ยวพ่อใหญ่เจ้าคือ โอ้เบิดแล้ว ตามเก็บ สะออนข้าวโพดเขา งามเฮงค่ะ นี่ไม่ขาดไร่ละตันห้านะคะไร่ละตันห้า เก็บเป็นไร่ ต้องเก็บเป็นไร่นะทุกคน ไร่ละ หกร้อยห้าสิบบาท ถ้าเป็นตันก็หวานเจี๊ยบอะ ไร่ละตันห้าสองตัน เจ้าไหนน้ำน้ำถึงอะไร่ละสองตันนะคะ อันนี้ไม่ขาดตันห้านะนี่ โอ้ย กางห่มสิภาพไปพี่น้อง นี่ โคตรล่องแค่นี้เอง เป็นแปลงยาวค่ะแต่ว่าน้ำหยดเขาถ้า ถ้าทำร่องสั้นมันจะง่ายต่อการ การดูแลนะคะก็ต้องบอกอย่างสิมันง่ายต่อการดูแลหน่อยอันนี้ก็ข้าวโพดเหมือนกัน ก็เป็นร่องสั้นนะคะ ง่ายต่อการดูแล เหมาะสำหรับ รถเล็กนะคะพื้นที่ตรงนี้ รถใหญ่เราเนอะ ลพบุรีลพบุรีเนี่ยเป็นข้าวโพดไร่ เอ่อข้าวโพด เขาเรียก ข้าวโพดน้ำฝนนะ ข้าวโพดหยอดน้ำฝนน่ะข้าวโพดหน้าฝนน่ะ ร่องยาวสุดหูสุดตา อันนี้เป็นร่องสั้นนะคะ เอฟซีเอิญมากกับมาน้ำเพลินค่ะพี่น้อง ทุเรียน นี่ร่องสั้นๆแค่นี้เอง มีทั้งมันข้าวโพด ยูคาก็มีทุเรียนก็มีค่ะ พื้นที่เขาเจ้า ตัดหัวร่องก่อนค่ะ เอาก็ติหมุนกลับขึ้นเลยไปเลย อีกนิดนึงนิดนึง โอเค แบบนี้ถอยหลังเอามันจะง่ายกว่าไหมเนี่ย อ๋อเขาคุยโทรศัพท์อยู่ พญดมสิสู่เขาบ่เนาะพี่น้อง ถ้าจะไปล่องยาวแบบนี้โอ้ย เกี่ยวง่าย นี่เขาเกี่ยวหัวงานฝั่งนี้มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ซอรอกับ อันชะดมกับบ่ได้เกี่ยวหรอกค่ะสิเมียบ้านก่อน เอารถมันจอดไว้ซื่อๆให้พ่อกับแม่มารับกลับบ้าน ว่าเดี๋ยวไปธุระ ก่อน แล้วก็ไปทำ เอ่อ ลงทะเบียนเกษตรกรนะคะ เพราะว่ามันจะหมดเขตยี่สิบ ยี่สิบสองนี่แล้ว มันจะขึ้นไปไปขึ้นโรงพักก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พอดีมีเรื่องมีเรื่องมีเล่าวกันเนาะ พี่น้องพี่น้องอัน แจ้งความไว้เฮาก็สิไปเขาลงขึ้นโรงพักก่อน พี่น้องพี่น้องเสียดม <laughs> บ่แม่นพี่น้องตลอดดอก ผู้ใดจำได้ก็สิเรื่องคลิปอันเฮ็ดทางนั่นล่ะที่เพิ่นเกตทางออกนั่นล่ะ มันเด้งออกเลยเนาะ ฝักมันเด้งออกเพราะว่าข้าวโพดมันแห้งๆค่ะ แต่เพิ่นก็เอาไว้แห้งๆอีกโอ้เสียดายนะ เออ เขาเกี่ยวลายยาวเด้อวะ ไผเขาสิมันเลี้ยว <laughs> จังบ่นี่ ที่เขาวิ่งแนวยาวเลยค่ะแกไม่วิ่งตัด อุ้ยถ้าวิ่งตัดอย่างนี้ใครจะ อันมันเลี้ยวเฮ็ดบาปรถ เจ้าของเขาก็เข้าใจนะเจ้าของคนแถวนี้เขาก็เข้าใจพื้นที่เขาเพราะว่าก็ทำแบบนี้มันทำง่ายแต่ว่ารถเกี่ยวหญ้าเขาก็ตามเก็บได้ไม่มีปัญหา หวานเจี๊ยบแล้วเฮา เขาก็บ่ว่าเดะล่ะก็แล้วแต่สิเกี่ยวแต่เขาก็ตามเก็บอยู่แล้ว เขารู้แม่น ไผสิไป ฟอยน้อยๆเนาะมันเลี้ยว คันเป็นคืออยู่กำแพงนะมึงเกี่ยวไม่รอดเลย <laughs> ดีแต่ว่าคนพื้นที่เขาหูค่ะ เขาตันเก็บเพราะว่าฝักมันใหญ่มันเสียดาย เขาทำร่องสำหรับเขาทำง่าย แต่ว่ารถมันเกี่ยวยากเนาะ เขาก็ตามสภาพค่ะ แต่ว่าเขาโพดงามอีหลีพี่น้อง ไปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า